Hello everybody. I eat the breakfast in the ป่า in the ดง in the พงไพ in the พายา in the หนองน้ำ in the my home there. Hello, that is my home, okay? This is um ก๋วยเตี๋ยวตะบะหงผักอะไรนี่
ผัก ผักโหระพา
ผักโหระพาตี
อืม
ผักโหระพา and my home is there. My home is but is not finished now, okay? บรรยากาศ is ทุ่งนา ป่าหญ้าป่าไผ่หญ้าคาหญ้าคานคาย
บรรยากาศดีนะนี่
บรรยากาศดี
อืม
บรรยากาศดีพี่น้องมาเด้อ
เขียวเขียวอำลำ
เจ้าอำรำบรรยากาศแบบดูดิดอกไม้แบบดูสิ ป่าดงพงไพร ปลอดภัยไร้มลทิน กินข้าวพี่น้อง ทานข้าวนะ
ฟ้าเสื้อสวยจัง
อุ้ยเสื้ออะไรนี่ ฟินอะไรนี่
ฟ้าเสื้อฟินแหง
ฟินแหงไหมนี่ อืมว่าแบบ
ไอ้ที่ว่าบอสบิ๊กหล่อจังครับพะนะ
อืม อันนี้ทราบครับ อันนี้ทราบอยู่แล้ว โอ้โห ดูดิ อันนี้ทานคนเดียวนะครับผมใช้ลุยได้เพราะทานคนเดียว
อืม
อืม คุณ มันเกินจริงปะเนี่ย อืม เฮลฮาไหมเนี่ย อืม เฮ้ย เกินจริงมาก ตะเกียบตะเกียบงอฟิลเตอร์
เกี่ยวง้อสนาเลย
ตะเกียบงอ ฟิลเตอร์ตะเกียบงอ อืม พรุ่งนี้เรา ปะทะไหมไทยเนี่ย
เห็นบ่
อืม พรุ่งนี้โตเกียวมิวสิก ปะทะไหมไทย
งานประจำปีด้วย
ประจำปีบอก
อืม
งานฟรีงานอย่างเนาะ
แมน
งานฟรีงานอย่างนะพี่น้องป้องไป เมื่อคืนนี่ต่อไปนี้จะไม่แบบต่อไปนี้จะไม่ไปหานันนุ่นแล้ว น่ากลัวมาก นุ่นเอ้ยต่อไปนี้เขาอาจจะไปเจอกันแล้วเพื่อน มีแต่ไปสอเฮา นุ่นน่ะ สอหนาสอหลังเฮาดีหลาย เมื่ออื่นเป็นคนตะหลายพะนะ ไหมไทยกับเพื่อนที่แน่ในมือแหม่ เกิดเหตุการณ์อย่างที่จะเป็นไหมไทยกับเพื่อนที่เฮี้ยงกันอยู่ ให้สายแนนเพื่อนจ้องเงาสองเรารักกันเนี่ยนะ บอสเนอะบ่พื้นบอบีเดอร์พะนะ บอสหน่วยเพิ่นลืมพยาบาลฟินแลนด์แล้ว สมอเนี่ย เพิ่นบุหัวซ่าพยาบาลฟินแลนด์แล้ว ผู้หลานย่ามเพิ่น ย่ามเพิ่นอันนี้เราไปทางหาเพิ่นฟินแลนด์ดอก เหรอ เรื่องเพิ่นมาฟินแลนด์แล้ว